<laughs> เฮ็ดหน้าจั่งซั้นลูก เฮ็ดหน้าอุปุอยู่
เฮ้
สวัสดีค่ะ
<coughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
หมาดคอใส่แท้
เฮ้
เฮ้บ่มีแฮงแม่นบ่
บ่มี
บ่มีแฮงเลย แต่ว่าทำคลิปได้อยู่ใช่ไหม ไม่มีคลิปจะลงละ
บ่ได้ ไม่ได้
บ่ได้ ไม่ได้จริง
ไม่ได้
ไม่มีคลิปลงแล้วเนี่ย
ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่แม่เห็นว่า
มาเว้าดูหลายแฮงเสียงบ่มี แม่มีคำถามมาถามหนูอีกแล้ว
เออ ไม่ก็เหรอ
จ้ะ มีคำถามมาถามหนู
จ้ะ
หนูฟังให้จบรอบหนึ่งก่อน
โอเค
แล้วก็ทบทวนคำตอบ ว่าแม่ถามอะไรแม่มีข้ออะไรให้เลือกบ้าง
โอเค
แล้วก็ตอบคิดดีๆ โอเคไหม
จ้ะแป๊บนึงคุณผู้ชมขอโทษด้วยคันบ่รู้เรื่องเสียงขี้มูกตันดังนิดนึง
อย่างนี้เลยมาเริ่มคำถามได้แล้ว
ว่าได้
มาคำถามมีอยู่ว่า
ว่า
คำว่าโผด โผด
อือฮึ
แปลว่าอะไร โผดเด้อของคำอีสานนี่แปลว่าอีหยังในภาษาไทย ข้อหนึ่งเยอะ
อือฮึ
ข้อสองน้อย ข้อสามทิ้ง ข้อสี่ลืม แม่ถามว่าหยัง
คำว่า
โผด
โพดบ่แม่นโพดแมันบ่โพด
บ่โพด
คือเอาแมวไปโพดอยู่วัดนะ
แล้วแปลว่าหยัง ข้อหนึ่งเยอะ ข้อสองน้อย ข้อสามทิ้ง ข้อสี่อะไร
ก็สีลืมใช่ไหม
น่ะ
เอาแมวไปโพดอยู่ก็เหมือนเอาแมวไปปล่อยวัดก็ทิ้งไหม
ฮะ
ข้อสามทิ้ง
ข้อสามทิ้ง
เพราะว่าเอาแมวไปโพดอยู่วัดก็เหมือนเราเอาแมวไปปล่อยไว้อยู่วัดแบบเนี้ย
เออ
นี่เอามันไปโพดนี่
เอามันไปโผด <laughs> เป็นหยังคือหูจัก
เคยบอกน้องคุณตา
เคยบอกน้องคุณตา
แม่คุณตาบอกว่าอ้อมันไปโพดอยู่วัดไส้เหมียวนี่
เออ ก็เลยรู้ว่ามันแปลว่าหยังแม่นบ่
แม่น
ตกลงตอบว่า
ข้อสาม
ทิ้งทิ้งหรือปล่อยใช่ไหมทิ้งหรือปล่อย
ทิ้ง
เพราะว่าคำว่าโผดแปลว่าทิ้งหรือปล่อยจำได้ดีหลายก็ย้อนคุณตาเซียวอีเหมียวไปโผดติ
แม่น
คุณตาว่าจังไดก็
เอามันไปโพดอยู่วัดไส้หน่อย
<laughs> ใส่ใดใส่อีหน่อยๆหนูว่าหนูตอบถูกปะ
ๆคิดว่านะ
คิดว่าถูกใช่ไหม
เพราะว่าอันอื่นมันคำเป็นคำว่าโพด ก็เยอะไหมอ่ะ
อืม
เพราะโพดโพจังเสีย
อืมมันก็แปลว่าเยอะ
น้อยไม่ใช่หรอกแล้วก็ลืมก็ไม่ใช่
ใช่ไหม
ก็มันเป็นคำว่าโพดก็เลยเป็นทิ้ง
เป็นทิ้ง อ่ะ เก่งมาก อ่ะ ไอแล้ว เก่งมาก ถูกต้อง
เย้
จำได้ย้อนอีเหมียวน้อยนี่ล่ะแม่นบ่
เอามันไปโพด
เอาไปโพด เอาไปโพดบ่ จริง เอาไปโพด คุณตาสิเอาไปโพดติ นอนกอดกันดีหลาย คุณตาสิเอาไปโพดแล้ว นี่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จ้ะ